หรือมาถ่ายรูปนี่ดิ
มันวิ่ง แต่เมื่อกี้ก็มามาไปแล้ว มันร้อน
วันนี้ฝนตกครับ บรรยากาศ ชุ่มฉ่ำ ออกมา กลางป่า
รู้แหละดักกระตายเสร็จจะเข้า
นี่ฮะเสบียง ตะไคร่ที่เตรียมไว้นี่ครับ เดี๋ยวจะไล่ดงอ้อยนี้นะฮะมามากัดหน่ออ้อยเขานี่ ตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้พักยกก่อน หมดแรง
โอ้ย งานถ่ายสร้างนั่ง
เดี๋ยวมันข่ายคลิปได้
สร้างนั่งแม่
อะ ข่ายคลิปได้ เขามา
นี่กัดผีก็ตายเลยมันก็พาไปเลยสิ อ๋อนี่ที่เตียนนี่มันมันโตไม่ทันเพราะมันกัดขีดต้องหันกันนออะไรมันก็บรรยายไปเรื่อย แต่ตอนนี้มันอาจจะหลีกเลี้ยงหน่อยเพราะเขาหยดน้ำ
หมดที่ต้องมาหมดไม่เรื่อยหรอก
ไม่เรื่อง
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องนี้มันเลยบอก ถ่ายตัวดักให้ที
นี่ฮะมากินตรงนี้ เตียนเลย กินจนไม่ขึ้นเลยนะครับ กระต่ายกัดจนไม่ขึ้นเลย นะฮะ คาดว่าน่าจะอยู่ในนี้
อย่าน้ำเข้าไปหอม
เดี๋ยวเราก็จะดักกัน
กลิ่นแล้ว
โดยตะข่ายผืนยาวครับ
แรกมันจะเดือดแล้วอีกหน่อยเดี๋ยวมันก็โตแล้วเออ มันไม่คง
คาดว่าน่าจะอยู่นี่นะฮะ
โอ้ย
แต่ตอนนี้ฝนเพิ่งจะหยุดนะครับตกมาไม่มาก พักกินกาแฟก่อน
เรามาสี่คืนที่วันแล้วไม่บอกเลย
ท่าที่ยำ ท่าที่ยำ
ต้องมี
ตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับ
มีมือปืนป๊อปคอร์นนะ
นี่นะครับ
อีกคนจะกินเบียร์
แบบป่า
อีกคนจะกินเบียร์มา
ๆชีวิตเรียบง่ายสบายๆ
มึงจะไปถ่ายเสาไฟนะ
ห่างไกลโควิด สิบเก้า ครับอยู่ในป่าในดง
เฮ้ยดูมากนะมันกัดได้นะมันยศนะเฮ้ยถ่ายเลยหรือถ่าย
นะ
นั่นแหละ มันดึงที่มันดึง ดึงยงยง
ใครจะไปถ่ายถึง
นะ วิ่งไปแล้ว
ก็เขาบอกมีนักกระติกยิงได้เลยนะ
ปั๊บเจ้าของ
นี่เขาให้มาล่ากันนะครับนี่นะ
ไม่ยิงมากเลยยิงเจ้าของจะปั๊บ
เขาบอกช่วยเอากระต่ายไปไว้ที่อื่นทีเขาบอก แล้วก็มาแล้วฝนก็ตกก็เลี่ยงทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวกินกาแฟกันก่อน นี่ครับ เตรียมเอาตะข่ายออกจากกระสอบ แต่ยังไม่ได้ดัก นะครับมีบริการเก็บปลายทางนะครับช่วงนี้ นะครับ ก็ โอนก่อนก็ได้โอนก่อนก็รวมส่งให้เจ็ดร้อยบาทนะครับเก็บปลายทางก็บอกเพิ่ม ผืนละหนึ่งร้อยบาทครับ ถ้าสะดวกแบบไหนก็ นะครับ
เฮ้ยมันเข้าหาไอ้แหวนนี่ขนาดนี้
โทรมาพูดคุยกันนะครับ แชทไลน์มาก็ได้ แอดไลน์เข้าเบอร์นี้เลย เบอร์โทรศัพท์ที่ผมให้ไว้นะครับ นี่นะเป็นพื้นที่ที่เขาปลูกอ้อยกัน นะครับ แล้ว มันกัดนะครับ กัดบริเวณนี้นะครับ กัดทุกคืนเลย กัดจนไม่ขึ้น นี่ครับ บริเวณป่านี้ อ้อยที่เขาซ่อม โอเคครับ เดี๋ยวกินกาแฟกัน